คะ
ต้มไก่ครับมื้อนี้ต้มไก่น่ะเห็นบ่ <laughs> มาตรฐานอีหลีวะอะต้มไก่มื้อนี้กับตำบักทั่วเอ้ยตำบักแตงตำบักแตงแล้วก็ต้มไข่พี่น้องนึ่งข้าวเองหุงข้าวเองครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู
หุงข้าว หุงข้าวเอง
เราจะมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ
มันแซ่บรสดี ยังไงก็แซ่บเพราะว่ามันเป็นรสดีนี่ต้มไก่เอาเบิงนี่ยังบ่เดือด ประมาณสามชั่วโมงได้กินแน่นอน
โอ้ปุบแล้ว แต่ว่าจะข้าวจะเราจะสุกแล้ว
หือ
เฮ็ดกับข้าวนำหมู่บ่เป็นก็เลยได้รับหน้าที่แผนกวางเพลิง
เออเอามีแปดเศร้าเด้อนี่เด้อ
ทำ ทำใจได้อยู่น้ำซุ่มหมู
แบบไม่หมอแฝดปืดว่ะ ปืดว่ะ
อุ้ยเดือดแล้ว
ปืดว่ะ
เอาไก่มาลง
ใส่ละไก่
เอาไก่มา
อย่าเฝ้า โอ้ยจบล่ะหมูข่อยหมูแรดข่อยเลือดขนาดหมูแรดเลือดโอ้ยสั่นวางของสั่นวางลอยผุนมีฮอดวางตากกางเกงนอกกางเกงในเรียบร้อย นี่หลุมดำก็เรียบร้อย นี่ นี่เตาเหลือแต่อันเตาอันย้อนลงมาบ่ได้ยาก จบคือดิ
อ๋อดีแท้
ต้มไก่สบับอีสานสูตรเด้อมื้อนี้มาเฮ็ดข้าวเตากินโดยเฉพาะเลย มีตำเมนูตำไอ้พร้อมเด้ตำบักแตงจวดเลย
เอากระทะขึ้นเลยครับ เอากระทะขึ้นเลย
เมนูต่อไปค่ะ
จะจวด
ตำแตง
ตำบักแตง
นี่นี่นี่หมอกระทะนี่นี่ถอดเลยถอดเลยบ่สิบ่ทันเซาสิบ่ได้กินเด้
เอามาแตงจวดๆก็ได้กินเลยจ้า นี่จ้า
น้ำออกน้ำออก
จ้าจ้าแล้วในการใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้ต้มไก่นะครับทอดไก่นะครับ
พี่จิวจะไปเอาเขามากิน
แล้วก็ตำหมักแตงนะครับ
โอ้ยชีวิตคอนเทนต์อีก เอาอีหลีได้นี่ซุ่มผีพากันไปเรียน
อืม
เดี๋ยวก็ลงมาเป่ากัน
ห่อนทั้งเข่าห่อนทั้ง
ฮ้อนทั้งใจพร้อมตอนนี้
ห่อนทั้งใจ
ฮ้อนทั้งใจพร้อมย่านบ่ทัน
ทุกท่าน ทุกท่านเราได้เรา เราแบบว่า
กินเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจตักกินเลย
จุดมุ่งหมายเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กิน
โอ้ยอาจารย์จะเกลืออาจารย์
โอ้ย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 อย่า.